เอานะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม NORQ อีกแล้วนะครับก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับช่วงนี้ทุกคนสบายดีหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับคนที่เข้ามาดูผมใหม่และก็คนที่หลงทางเข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็สิ่งสำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe ให้ผมเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นเจ้าแรง 4v4 นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า M8 นะครับ อัตราการยิง1แล้วก็ระยะ2นะครับว่าตอนเช้าการไต่แรงของเซิร์ฟนอกนั้นจะตึงแค่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยคลิปนี้นะฮะอาจจะแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันในเกมครับ let's go ไป เอานะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ตัดมาตอนซื้อปืนฮะผมก็ได้ซื้อปืนพกคู่นั่นเองผมก็ไม่ได้รู้จักชื่ออะไรมากมายนะฮะก็เกมนี้เดี๋ยวขอแบบเชิงตึงเชิงเหลี่ยมเชิงหนาเลยนะฮะก็ไม่หนาไม่เหลี่ยมก็ขออภัยด้วยนะครับมีตัวหน้าผม เฮ้ยเพื่อนช่วยกันไฟหน่อยครับ
skill cooldown อยู่
เดี๋ยวผมชาร์จเองเพื่อน อุ้ย2ตัวมันเข้าหัวเพื่อนแกเอาตัวนั้นนะ ตัวนี้ผมเองเพื่อน อุ้ยไม่ดาวจังหวะนี้ก็ดาวไปครับเพื่อนเฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมแบบนี้ก็ล่วงนี้ครับเอ้าไม่เห็นผมได้ไงเนี่ยเพื่อนเขาก็ยิงโดนผมยิงดาวเนี่ย ขอซ้ำลองเกมไปเลยเหลือตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลาดเพื่อนดีกว่าเพื่อนยิงเจ็บอ่ะโอเคตาย <laughs> ลาดเพื่อนนะครับตัวสุดท้ายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อน ก็เล่นกับเพื่อนเซิร์ฟนอกนะครับก็พูดภาษาเขาไม่เป็นก็ต้องเงียบไว้ก่อนนะครับ ก็เกมนี้ขอเล่นเป็นเจ้า M8 นะครับโทรศัพท์ผมเริ่มหน่วงแล้วเริ่มร้อนแล้วนะครับคือถ้าเมื่อไหร่โทรศัพท์ผมเริ่ม
skill cooldown อยู่
ร้อนก็จะแหลกๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็มาดูเกมนี้กันว่าจะตึงจะก๊อตแค่ไหนนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยอัปเดตแรงใหญ่ใหม่ก็ หน่วงมากขออภัยก่อน โหตอนนี้คือ แหลกมากนะครับคือ ร้อนมือถือร้อนนะก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือ
ไปตรงนั้น
มือถือก็ดีแต่ว่าร้อนเกินไปแบบนี้ก็ไม่เอานะก็ไม่ค่อยกล้าล่างนะครับถ้าเป็นหน่วงๆแบบนี้2ตัวหน้าผมเลย
ไปตรงนั้น
ไม่โดน โอเคเดี๋ยว กลับมาดีละไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่แล้วไม่ร้อนแล้ว กว่าจะเย็นได้เนาะ มีตัวหน้าผมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราขอไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนดาว เฮ้ยนั่นไง ขอหามุมดาวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะฮะเพื่อนก็เก็บไปหมดนะครับก็ เป็นไงกันบ้างนะฮะสำหรับเซิร์ฟไทยใครแบบ อยู่ rank ไหนแล้วก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับก็เหตุผลที่ต้องย้ายมาเล่นเซิร์ฟนอกก็ ถ้าใครอยากรู้ก็กดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบว่าเหตุผลทำไมคนถึงย้ายมาเล่นเซิร์ฟนอกมากกว่าเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับ ทุกคนอาจจะมีเหตุผลของตัวเอง นะครับที่ย้ายมาเล่นเซิร์ฟนอกกันนะฮะก็ ใครเล่นเซิร์ฟนี้อยู่ก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะคะไม่มีเพื่อนเล่นเลยเหงามาก โอเควิ่งมานี่แบบนี้ก็ต้องขอกระโดดยิงหัวแล้วกัน ปุ๊บล่วงนะครับก็เจ้าปืนนี้อัตราการยิงหนึ่งนะครับก็อาจจะแบบกระโดดยิงหัวได้ไม่ค่อยเห็นชัดมากเท่าไหร่นะครับก็โอ้เกมนี้จบไวมากนะครับ
First blood.
ถ้าอยากให้กระโดดได้สวยๆแบบยิงกระโดดยิงปุ๊บหัวแตกเลยก็ต้องเป็นอัตราการยิง
That was
บวก2นั่นเองนะคะ
like me.
กับเจ้า M8 สีแดงกับเจ้า M8 ตัว M8 ตัวแรกอะครับ เจ้าตัวนั้นก็คือกระโดดยิงหัวคือคมมากนะครับ สำหรับอัตรายิงหนึ่งก็กระโดดได้นะครับแต่ว่ามันจะดูภาพไม่ค่อยพริ้วมากเท่าไหร่นะครับถ้าแนะนำก็จะเป็นตัวเจ้า M8 Evo สีแดงนะครับกับเจ้า M8 สีม่วงตัวแรกของ ที่อัตราการยิง2ที่เกมได้นำเข้ามานะฮะ ก็เดี๋ยว เฮ้ย เจ้าไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยมีตัวหนึ่ง ไม่โดน โอ้ย เพื่อนระวังนะ โห อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลย เอาเพื่อนดาว โอ้โหเพื่อนดาวเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนนะครับ
First blood. Double kill.
ฟึบอ่ะหยุดหน้าผมนี่ไง ไอวอล ขอไม่ทัน
Triple kill.
ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ตายวอลแบบผิดด้าน เฮ้ย เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันว่าเราจะจบได้หรือเปล่านะเรานำเขา 3-1 กันก่อนนะเพื่อนเราต้องจบให้ได้นี่ โอเคเดี๋ยว พยายามจบเกมนี้เลยแล้วกันเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่รู้ว่าจบได้เปล่านะฝั่งนู้นเขาเริ่มฮึกเหิมได้มา1แต้มแล้ว เดี๋ยวมาดูการเล่นที่ดีต้องกระโดดยิงนะครับก็เดี๋ยวผมจะกระโดดยิงให้ทุกคนได้ดูนะครับผมจะแลกหมัดต่อหมัดกับเขาเลยนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกระโดดยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะก่อนโอ้โหดาวก่อน คือ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดแล้วทำไม่ได้
First blood.
โอ้โหโดนซ้ำออกจากเกมเลยผมก็ต้องขออภัยฮะแต่วันนี้เราก็ต้องเป็นผู้ชมที่ดีก่อน
Double kill.
เราจะไม่เป็นคนนะฮะเราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะเมื่อเราตายก่อน ก็เดี๋ยวให้เพื่อนเล่นนะครับเพื่อน my friend ของเราก็บังล่วงเพื่อนสามารถจากเกมเลยโอเคโห ไม่ทันขับคำโซเนียก็แดกหัวแล้ว โอเคนะตอนนี้เขาก็ตามมาเป็น2โอ้ เราจะไหวไหมเนี่ยเพื่อน สู้ๆกันหน่อยดิ โอเคนะครับถึงแม้จะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ได้นะครับ มีแพ้ก็ต้องมีชนะฮัลโหล เกมนี้เดี๋ยวขอเล่น M8 นะถ้ามีโอกาสกระโดดยิงหัวเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูนะครับ คือการกระโดดยิงหัวก็คือต่อเมื่อแบบศัตรูยืนนิ่งแล้วก็หรือว่าเขายืนวัดกับเรานะครับ ยืนนิ่งแล้วก็ยืนวัดกับเราหรือว่าเขาวิ่งมาแบบตรงๆอ่ะคือกระโดดยิงเข้าหัวอยู่แล้วนะครับ คือถ้าจังหวะอื่นกระโดดได้ครับแต่ว่าแบบมันจะมีเปอร์เซ็นต์ติดหัวน้อยมากนะครับแต่ว่าถ้ายืนตรงๆหรือว่าเขายืนวัดซื่อๆหน้ากับเราหรือว่าการวิ่งมาตรงๆแบบเนี้ยสามสไตล์หรือว่า3แบบที่ผมพูดไปแบบนี้คือแบบกระโดดยิงเข้าหัวง่ายมากนะครับแต่ว่าถ้าเขาวิ่งเฉียงๆหรือว่าถ้าเขาวิ่งอยู่นะครับเราอัตราการ ยิงที่จะโดนหัวนะมันน้อยมากนะครับโอ้ยมีตัวชุบหน้าผมเดี๋ยวขอซ้ำออกจากเกมก่อนนะอุ้ยดาว
First blood.
ขอชุบเพื่อนก่อนแล้วกันโอ้โหเขาซ้ำเลยอ่ะมีตัวหน้าผมเขาวิ่งชาร์จอยู่นะครับ ปืนชาร์จของผมเวกเตอร์ก็
Triple kill.
โหล่วง ก็ต้องขออภัยเมื่อกี้เสียสมาธิแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวขอเกมตาซ้ายก็ไม่อ่อยให้แล้วนะก็จะเอาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเกมนี้ผมจะขอเล่นตามสัญญา สำหรับคลิปนี้เลยนะครับก็คือกระโดดยิงหัวนั่นเองเดี๋ยวผมจะ กระโดดให้ทุกคนได้ดูนะว่าการกระโดดยิงหัวนั้นคือต้องเน้นจังหวะแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันเลย มาเจอกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เห็นไหมเขาวิ่งมาแล้วเขาชอบเปิดแบบเนี้ยก็ยิงวัดแบบนี้เลยครับเข้าหัวเห็นไหมมันจะเข้าหัวไม่ได้พิวมากเท่าไหร่นะครับก็เจ้าปืนนี้ก็เพราะมันอัตราการยิง 1เองครับถ้าเป็นเจ้าตัวอัตราการยิง2นะครับก็จะยิงเข้าหัวได้พิวกว่านี้นะครับดูนะครับเขาวิ่งออกมาหน้าต่างตรงๆแบบนี้ก็คือกระโดดยิงหัวได้เลยนะฮะก็ดาวเดี๋ยวขอสามารถจากเกมกันเลย
First blood. Double kill.
โอเคเรียบร้อยตอนนี้ผมก็เก็บไป2ตัวนะครับแล้วก็เพื่อนเก็บไปอีกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งนะครับ อยู่ข้างใน โอเค ตุย ก็เกมนี้ก็ Booyah นะครับผมก็เก็บ Booyah มาได้นะแล้วก็ ทุกคนได้ดูแล้วนะครับการกระโดดยิงหัวนะครับก็เดี๋ยว นี่เลยผมก็ได้ MVP มาด้วยนะครับแล้วก็บวก ดาวมาอีกหนึ่ง
I don't plan on dying anytime soon.
ก็ได้มา7 คิวนะครับ MVP ผู้ชนะนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับโอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย